ว้าว ทุกคน มาดูนี่ดิ เราจะมาดูต้นมะละกอของเรากัน ทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยจะปาร์ตี้ตรงเนี้ย ปาร์ตี้ตรงเนี้ย ปาร์ตี้แถวเนี้ยนะ เดี๋ยวเราไปดูกะเพราทั้งหมดกันว่ากะเพราเรามีเท่าไหร่กะเพราต้นที่หนึ่งโถมีหลายกะเพราบ้างกะเพราต้นที่สองกะเพราต้นที่สามกะเพราต้นที่สี่นะทุกคนอันนี้คือหลังบ้านนะทุกคนในแถวๆนี้จะเป็นหลังบ้านนะทุกคนเนี่ยหลังบ้านหลังบ้านเราก็ปลูกหลังบ้านพี่เราก็ปลูกพืชเหมือนกันเนี่ยหลังบ้านก็ได้ปลูกพืชเหมือนกันนั้นนี่คือหลังบ้านนะหลังบ้านหน้าบ้านอยู่ตรงโน้นโน่นอันนี้คือหลังบ้านนะหลังบ้านนะทุกคนหลังบ้านเนี่ยเราก็ปลูกหลังบ้านเหมือนกันนะเนี่ยปลูกหลังบ้านเหมือนกันเลยไม่ต่างจากหน้าบ้านเลยเนี่ยหลังบ้านเนี่ยหลังบ้านเราก็มีดอกชวนชมด้วยนะไอ้ดอกชวนชมเนี่ยสีชมพูเนี่ยแต่หน้าบ้านเราดอกชวนชมเรามันนี่เจริญเติบโตนะมันไม่เจริญเติบโตและต้นกะเพราอีกต้นหนึ่งก็ตายอันนี้คือต้นมะม่วงนะมีมะม่วงด้วยเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาปาร์ตี้ตรงเนี้ยทำคอนเทนต์ยูทูบเบอร์ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายคลิปวิดีโอตอนปาร์ตี้นะครับ ตอนกลางคืนนี่แหละ คนที่จะให้ของขวัญพี่โกะนะ คนที่จะมาให้ของขวัญพี่โกะเรานะครับ คือแม่เรา แล้วก็ป้าวีเรา ป้ายิ่ง การ์ตูน น้องการ์ตูนนะ เสร็จแล้ว แล้วก็ใครเอานะ ปู่ ยายด้วยอ่ะ ยายเราด้วย เดี๋ยวตอนนายศ แล้วก็น้าแหม่มจะให้ของขวัญพี่เรานะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดเราพอดี ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่วันเกิดเรานะทุกคน <coughs> มันไม่ใช่วันเกิดเรานะ มันเป็นวันเกิดพี่เรา เราพูดผิด โธ่ แล้วก็สำลักอีก อันนี้เป็นจอเนี่ย จอบ เข้าบ้านในหลังบ้านเราดีกว่า สภาพหลังบ้านเราก็จะเป็นแบบเนี้ย หลังบ้านเรา หน้าบ้านเราจะอยู่ข้างหน้านู่น อันนี้คือหลังบ้านนะทุกคน โอ้โห ฉี่จะแตก